สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนทุเรียนแปลงสวยกันนะคะ เป็นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่ แบ่งขาย2ไร่นะคะ ให้ผลผลิตแล้วค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดไปติดตามในคลิปกันนะคะ วันนี้พามาชมสวนทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วนะคะ แปลงนี้เจ้าของแบ่งขายค่ะ แบ่งขาย2ไร่นะคะ ตอนนี้ทุเรียนเริ่มติดดอกแล้วนะคะ ทุเรียนให้ผลผลิตแล้ว แทบทุกต้นเลยค่ะ ทั้งสวนเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูดอกกันชัดๆเลยนะคะ ดกมากค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เต็มกิ่งเต็มต้นเลยนะคะ ที่ดินอยู่ติดถนนลาดยางนะคะ อยู่ในชุมชนหมู่บ้านค่ะ ห่างถนนใหญ่เพียงแค่600 เมตรเท่านั้นนะคะ อากาศดีที่ดินแปลงสวยค่ะ ระบบน้ำพร้อมใช้นะคะ เป็นสปริงเกอร์รอบสวนค่ะ นี่ค่ะ ออกดอกทุกต้นเลยค่ะ ทุเรียนตอนนี้ ต้นนี้ดกมากเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห อยากให้ท่านผู้ชมมาชม ที่สวนจริงๆค่ะ อยากได้ให้มาเห็นกับตานะคะ ว่าแปลงนี้สวยจริงๆค่ะ ผลผลิตดกมาก นี่ค่ะ ออกดอกแล้วทุกต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูกันชัดๆเต็มๆอย่างนี้เลยค่ะ ที่ดินติดถนนลาดยาง2ด้านนะคะ เจ้าของแบ่งขายจำนวน2ไร่ 2ไร่เจ้าของขายยกแปลง4.5 ล้านนะคะ2ไร่4.5 ล้าน เฉลี่ยแล้วตกไร่ละ2,250,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าไม่แพงนะคะ ที่ติดถนนลาดยาง2ด้าน แล้วก็ห่างถนนใหญ่แค่600 เมตรค่ะ อยู่ในชุมชนหมู่บ้านค่ะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะคะ สามารถอยู่อาศัยยามเกษียณได้เลยค่ะ แปลงนี้เป็นทุเรียนล้วนนะคะ ระบบน้ำพร้อมใช้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ห่างตัวอำเภอเมืองแค่ประมาณ 10 กิโลค่ะ นี่ค่ะ ที่ดินแปลงสวย น่าจับจองเป็นเจ้าของค่ะ ให้ผลผลิตแล้วสร้างรายได้แล้วนะคะ ไม่กี่ปีก็ได้ทุนคืนแล้วค่ะ